ทุกอย่างสำเร็จได้ก็ด้วย ธรรมธาตุนี้ทั้งสิ้น นั่นก็คือจิตนั่นเอง จิตเนี่ยมันไม่มีชื่อเรียกว่าจิตนะ มันเป็นธรรมชาติที่มันเป็นธาตุต้นกำเนิดเป็นต้นธาตุ แต่ไม่มีภาษาพูดว่าเขาเป็นอะไร เขาบริสุทธิ์ของเขาอยู่ตลอดเวลา ผู้ที่ทวนกระแส เข้ามาตื่นรู้อยู่ภายใน เรียกว่าหลักสติปัฏฐาน ตื่นรู้อยู่ภายในเห็นอาการทั้งหลาย เห็นจิตตาสังขาร อันเป็นอาการที่กระเพื่อมเป็นเสียงเนี่ยที่พูดอยู่ตอนเนี้ย กระเพื่อมเป็นมโนภาพ ที่เรานึกอยู่นะ กระเพื่อมเป็นอารมณ์พอใจไม่พอใจอารมณ์เฉยๆอารมณ์สงบ สิ่งเหล่านี้เป็นอาการกระเพื่อมเป็นจิตตสังขารทั้งสิ้น แม้แต่อาการที่รับรู้อยู่ตอนนี้ พวกเราทั้งหลายได้ยินเสียงพระอาจารย์รับรู้อยู่เนี่ย นั่นแหละนี่ก็เป็นอาการของจิตเช่นกัน พวกเราลองลบสิ่งเหล่านี้ออกจากจิตให้หมดสิ ลบร่างกายออกไปมันจะเหลือแต่จิตกับจิตตสังขาร ลบจิตตสังขารอันเป็นความคิดนึกอารมณ์อาการรู้สัญญาทั้งหลายลบออกให้หมด มันจะเหลือแต่จิตอันเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ธาตุตัวนี้เป็นต้นธาตุ มันไม่มีชื่อเรียกว่าจิต จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่จิตนะ แต่ก็ต้องเอาภาษามาพูดกับมนุษย์ ไม่งั้นมนุษย์จะเข้าใจไม่ได้ โดยแท้จริงแล้วนี่มันไม่ได้มีมนุษย์หรอก มันไม่ได้มีทั้งรูป ไม่ได้มีทั้งนาม มันมีแต่ธาตุต้นกำเนิดอันว่างเปล่าใสบริสุทธิ์อยู่ เป็นปัจจุบันธาตุที่ใส ตื่น อยู่ตลอดเวลาเลย ธาตุตัวนี้แหละนี่คือพุทธะ นี่คือธรรมะ และนี่ก็คือสังฆะ จะว่าไปแล้วพวกเรามีไตรสรณะอยู่กับพวกเราทุกคน